每个人都有心酸。
รมบ่อยๆไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ
ฉันจะพูดไว้ตรงนี้เลยนะ ว่าฉันชอบเซียวเจีย ฉันจะ ฉันน่ะชอบผู้หญิงที่ร่าเริงอย่างเธอที่สุดเลย เห็นแล้วก็สบายใจจริงสิ เมื่อกี้เธอบอกว่าเธอชื่ออะไรนะ
คุณย่าคะ หนูชื่อจวงเจี๋ย แม่ชื่อเลี้ยวเทา ร้านไก่เลี้ยวเกินค่ะ
ไอ้โย ฉันชอบร้านไก่ของเธอมากเลยนะ รีบตั้งชื่อในวีแชทฉันเลย
อ๋อ
ฉันชื่อกูเป้ยเป้ย
ชื่อคุณย่าเพราะจังเลยค่ะ กูเป้ยเป้ย
เธอรู้จักเจ้าตรงของเราได้ยังไงเหรอ
อ๋อเป็นเพื่อนม.ปลายกันนะคะ
อ๋อ ทำไมถึงไม่เคยได้ยินเลยล่ะ
พอดีตอนม.6 หนูไปอยู่บ้านญาติที่เซี่ยงไฮ้เพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่นั่นนะคะ ก็เลยเฉินไม่ตรงเลยจำหนูไม่ค่อยได้
โอ้ นักศึกษามหาวิทยาลัยนะ
กำลังเรียนโทค่ะ
อ๋อ
เรียนหลังจากที่ทำงานแล้ว2 ปีนะคะ
อุ้ยสุดยอดไปเลย
คุณย่า เมื่อกี้บอกว่าง่วงนอนไง
ง่วง ใครง่วงกัน แกง่วงก็ไปสิ <laughs> ไอโย วันนั้นฉันเอาแต่พูดถึงหลานชายของฉันกับเธอ ลืมถามเธอไปเลย ว่าตอนนี้ยังเขย่าหาคู่อยู่ไหมเขย่าได้หรือยัง
คุณย่าหนูไม่รีบเขย่าหรอกอยากทำงานมากกว่าค่ะ
เอ้ย เธออายุเท่าหลานชายฉันไม่ใช่เหรอ จะไม่รีบได้ยังไง ถ้าชายฉันพูดนะ พวกเธอถูกการงานทำให้เสียเวลา เธอดูหลานชายฉันสิ ชายหนุ่มในวัย30เป็นข้าราชการ เป็นที่ชื่นชมในเมืองมากเลยนะ ใช่ไหมล่ะ งานเลี้ยงขอบคุณวันนี้มีแต่คนอยากเชิญเขามาให้เป็น center ให้ได้
<laughs>
ถ้าไม่มาก็ไม่เริ่มงาน
คุณย่าครับ
คุณย่า in trend จังเลยค่ะ รู้จัก center ด้วย
<laughs> พวกเธอสองคนอย่าแทรกสิ รอฉันพูดจบก่อน <laughs> หลานชายฉันแข็งแรงมากนะ ว่างๆเขาก็ออกกำลังกาย ไม่ป่วยมาตั้งหลายปีแล้ว <laughs> อีกอย่างปีก่อนยังซื้อบ้าน2ห้องนอน1ห้องรับแขกที่ใจกลางเมืองของเราด้วยนะ
อ๋อ
ไอโยเลิศสุดๆไปเลย การตกแต่งก็ดีมากๆเลยล่ะ
จงเจีย โทรศัพท์เธอดัง
ดังที่ไหน
<laughs> ฉันก็ไม่เห็นได้ยินนะ
อ๋อ ปิดเสียงไว้นะคะ แหมนี่ฉันไม่ตรงหูตาดีจริงๆอะ คุณย่าคะ ออเดอร์ที่เหลือเร่งหนูแล้ว เมื่อกี้คุยสนุกมากหนูลืมไปเลย ไว้เราคุยกันใน WeChat นะคะ
อุ้ยเดี๋ยวสิ อย่ารีบไปขนาดนั้นสิ พวกเธอสองคน add WeChat กันหรือยัง อ๋อ
ก็ได้ครับ ไม่รบกวนคุณไปส่งไก่แล้ว
ลาก่อนค่ะคุณย่า
ไอ้ยา เป็นผู้หญิงที่น่ารักจริงๆ หน้าตาขาวสะอาด สายตาดูฉลาด หุ่นก็ดี ที่สำคัญเธอยังโสดด้วย
กินถั่วไหมครับ
<laughs> รู้จักจะกินนะ แกจำเสี่ยวเจียไม่ได้จริงๆเหรอ
วันหลังคุณย่าอยากกินขนมบนเตียงได้ไหมครับ
ฉันถามแกอยู่อย่ามาเปลี่ยนเรื่อง ตอนมัธยมเสี่ยวเจียเป็นยังไงเหรอ ผู้ชายจีบเธอเยอะไหม แล้วตอนนี้เธอทำงานอะไร
ผมไม่ได้เจอเธอมา10 กว่าปีแล้ว คุณย่าคิดว่าผมจะรู้เหรอ
พวกแกมีงานเลี้ยงรุ่นทุกปีไม่ใช่เหรอ เสี่ยวเจียโดดเด่นขนาดนั้น ผู้ชายอย่างพวกแกไม่คุยกันเหรอ
ผมไม่เคยคุยเลย
นี่พูดให้ดีๆ เพราะแกเป็นแบบนี้ ดูผู้หญิงไม่เป็นเอาซะเลย ต้องให้ย่าหาให้ เสี่ยวเจียน่ะ รู้หัวนอนปลายเท้า อายุก็เหมาะสมกัน นิสัยก็ไม่ได้แย่ ดีกว่าตัววุ่นวายของแกเมื่อก่อนนั่นอีกไม่
คุณย่า คุณย่าก็พูดให้ดีๆหน่อย
ทำไมพูดไม่ได้เหรอ ส่งอีนั่นน่ะตัววุ่นวาย ดูอ่อนแอจนลมพัดปลิว เกาะแกะแกตั้งหลายปี เหยียบเรือสองแคมชัดๆ
ถ้าคุณย่าดูเก่ง แล้วคุณย่าดูไม่ออกหรือไง ว่าจวงเจี๋ยใส่ขาปลอม นึกแล้วว่าคุณย่าต้องทำหน้าแบบนี้ ตอนประถมจงเจี๋ยรถชนพร้อมกับพ่อของเธอ พ่อเธอเสียชีวิต จงเจี๋ยถูกตัดขาขวาตั้งแต่หัวเข่าลงมา
ของของแกทำไมไม่เตรียมให้ดี พื้นก็ลื่นเดี๋ยวก็ล้มหัวฟาดพื้นหรอก ถ้าล้มมาไม่มีคนช่วยนะ
ขอบคุณค่ะแม่
เจ็บอีกแล้วเหรอ
เจ็บเป็นปกติค่ะ
ฉันช่วยนวดให้แกนะ
ไม่ต้องหรอกค่ะ แช่น้ำก็พอแล้ว แม่รีบไปนอนเถอะ
ฉันไม่ตรง ฉันเพิ่งรู้ตัว แกหมายความว่ายังไง ฉันทำหน้าอะไร
โกรธบ่อยๆไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ
ฉันจะพูดไว้ตรงนี้เลยนะ ว่าฉันชอบเซียวเจีย ฉันจะเตือนแกไว้ด้วย ใครก็ไม่มีสิทธิ์เหยียดหยามคนพิการ
ผมไม่เคยเหยียดเธอสักหน่อยนึงอะผมแค่ไม่ได้ชอบเธอ
ทำไมล่ะ
เธอพูดมากไงพูดมากกว่าคุณย่าอีก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไอเด็กเวรนี่ เฉินไม่ตรง อย่ามาไม่รู้ดีรู้ชั่วนะ ถ้าจวงเจียไม่ได้บกพร่องแบบนี้จะโสดได้มาถึงตอนนี้เหรอ อีกอย่าง เธอเดินคล่องจะตาย ดูไม่ออกแม้แต่นิดเดียว ว่าขามีปัญหา ดื้อต่อไปเถอะ มีหวังแกได้ขึ้นคานแน่ เสี่ยวเจียพูดแล้วมีคนที่เขย่าโทรศัพท์ยังเขย่าแฟนออกมาได้ แกล่ะ จากที่ฉันดูนะ แกไม่มีสิทธิ์แม้แต่นอนด้วยซ้ำ แกรีบเขย่าโทรศัพท์เดี๋ยวนี้เลย
เสนอมาแต่ละอย่างเขย่าอะไรแล้วเชยชะมัดญาติเลย